สวัสดีครับผม IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยนต์ราคาถูกถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับกับอากาศแดดร้อนฝนตกแบบนี้นะครับมีรถยนต์ใช้ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผมพาลูกพาหลานไปโรงเรียนขับขี่จ่ายตลาดใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เอาเงินจำนวนที่ซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมาซื้อรถยนต์มือสองแบบนี้ดีกว่านะครับผมกับคันนี้อึดถึกและทนอีกหนึ่งรุ่นนะครับแบรนด์จาก Toyota คันนี้เป็น TOYOTA CORONA นะครับคลาสสูงสุดในอดีตนะครับที่ Toyota เคยผลิตมานะครับหรือเป็น Camry ในปัจจุบันนั่นเองนะครับคันนี้กับ TOYOTA CORONA EXIOR นะครับผม Corona EXIOR นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมนี่นะฮะประหยัดน้ำมันด้วยพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับผมเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนและพ่วงด้วย แอล พี จี อึดถึกและทนแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำสีโดยรวมยังสวยงามไม่ขี้เลี้ยวขี้เหร่แต่อย่างใดมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมนี่นะครับกับ TOYOTA CORONA EXIOR นะครับผมนี่นะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นนะครับได้คุณภาพหรูระดับผู้บริหารนะครับผมนี่นะครับคลาสสูงสุดของ Toyota นะครับภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับมีให้ท่านกว้างขวางนั่งสบายช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมและที่สำคัญมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งอย่าง ที อี สามเจ็ด ด้วยนะครับตรงรุ่นนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานฟังก์ชันที่ประตูเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบมาพร้อมกับพวงมาลัยแต่งนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับนี่นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเดิมจากโรงงานนะครับไมล์คันนี้วิ่งมา สามแสน กิโลนะครับถือว่าน้อยมากนะครับรถปีประมาณหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือหนึ่งเก้าเก้าแปดนี่แหละฮะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนึงครับเพื่อความชัวร์นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารฝั่งด้านท้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับรถปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มี power มีเครื่องเสียงเป็นจอมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะลำโพงหลังจาก เจ บี แอล นะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะฮะรถยนต์ในราคาหลักหมื่นออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับผมถูกกับมอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะซอกเสื้อเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับมาพร้อมกับถัง แอล พี จี เติมเต็มถังวิ่งได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับตกกิโลละบาทหลักสิบตังค์เท่านั้นบาทต้นๆด้วยนะครับไม่ถึงไม่ถึงบาทห้าสิบดีนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะครับไปดูห้องเครื่องกันภาษีคันนี้ยาวยันปีหกเจ็ดเลยนะครับผมนี่นะฮะยาวยันปีหกเจ็ดนะครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับไม่สำลักไม่ไอไม่ควันใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่นะฮะสวยๆงามๆเลยนะครับให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย นิ่มๆเงียบๆนะครับผมนี่นะฮะ จะทนใช้มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ทำไมนะครับ ในเมื่อราคารถยนต์มือสองมันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับ ไปกันก็นั่งก็ได้หลายคนนะครับ มอเตอร์ไซค์เต็มที่ก็สองคนนั่งสามคนก็ผิดกฎหมายนะครับผมนี่นะฮะ แต่คันนี้นะครับไปก็ได้หลายคนนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมนี่นะฮะเพราะว่าเรามีพลังงาน แอล พี จี พลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี มาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะขับขี่นิ่มเงียบนะครับผม สวยงามนะครับ ขับขี่นิ่มเงียบ Toyota Exsior อะไหล่หาง่ายอึดถึกและทนนะครับ ราคาถูกๆนะครับ เราเปิดให้เลยเบาๆนะครับผมหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับแล้วอยากได้รถยนต์ไปใช้งานแทนมอเตอร์ไซค์นะครับแนะนำคันนี้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับในกรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับผมนี่นะฮะอยากได้จับจองได้นะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับมีเครดิตหน้าร้านชัดเจนนะครับผมมีช่อง YouTube มีช่อง Facebook มีช่อง TikTok นะครับผมใน Facebook เราก็ Verify ผ่านตัวของ Metaverse เรียบร้อยนะครับจ่ายเงินลงทะเบียนยื่นพาสปอร์ตให้กับ Facebook เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวโกงแน่นอนนะครับมีตัวตนทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขอบคุณครับ